พี่น้องครับ วันนี้หมานกว่าทุกครั้งครับผม สายเหลือง 2 โลครึ่งครับ ถ้าได้ทุกตัวนะพี่น้องเอ้ย ได้ทุกตัวนะ ไม่ต่ำกว่า 4 5 6 โลครับ ผมไม่ได้โม้ นี่ครับเจ้าของบ่อครับ บ่อตกปลาลุงแดงครับ นี่ครับเจ้าของบ่อครับผม จะตกปลาช่อน ตกปลาเก็ดได้ทั้งนั้นครับ
เจอไอ้นั่นยังพ่อ ตะกร้ออะ ตะกร้อเจอยัง เดี๋ยวเอาถุงซ้อนไปนะ เดี๋ยวมันไปขาดกลางทาง
ครับผม วันนี้ก็หมานกว่าทุกครั้งครับ สายเหลืองครับ สายเหลือง ก็ตอนนี้ก็ได้เวลา 3 โมงกว่าแล้วครับผม ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ผมใช้เวลาไม่นานครับ ครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขึ้นตาชั่งแล้วก็ 2 โลครึ่ง